พรูเดนเชียล ประเทศไทย สานต่อกิจกรรมการสร้างความรู้ทางการเงินอย่างต่อเนื่องในโครงการ Cha-Ching
โครงการเนี้ยมันทำให้อนาคตของเด็กๆอะครับใช้ชีวิตในเรื่องการเงินได้อย่างปลอดภัย
เด็กๆได้ทำจริง ได้เห็นจริง เขาก็จะได้ซึมซับแล้วก็กระตุ้นให้เขาเกิดการกระทำจริงๆด้วยค่ะ
พรูเดนเชียล ประเทศไทย ร่วมกับอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park และมูลนิธิ Junior Achievement ประเทศไทย สนับสนุนการจัดกิจกรรมการสร้างความรอบรู้ทางการเงิน ผ่านการจัดเวิร์กช็อปการเป็นครูอาสา เพื่อเปิดโลกการเงินอย่างง่าย ภายใต้โครงการ Cha-Ching ให้แก่ครอบครัวและบุคคลทั่วไปที่สนใจ โดยมีทีมพี่ๆครูอาสาจาก พรูเดนเชียล ประเทศไทย เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วย
ธุรกิจ Prudential เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการความยั่งยืน แล้วก็การสร้างความเข้าถึงนะคะ การ์ตูน Cha-Ching ก็เช่นเดียวกัน การ์ตูน Cha-Ching เป็นตัวการ์ตูนที่นำเสนอเรื่องของ financial literacy สอนเรื่องของการจัดการเรื่องการเงิน ซึ่งปัจจุบันในปีนี้เราร่วมกับ Junior Achievement Partner ของเราเนี่ยได้สอนเด็กไทยไปมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คน
สำหรับกิจกรรมภายในงานจะประกอบด้วยการให้ความรู้ทางการเงินใน สี่ หัวข้อหลักด้วยกัน คือ Earn Save Spend และ Donate บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูจันนะคะ มาจาก Junior Achievement Thailand หรือ เจ เอ Thailand ค่ะ ก็กิจกรรมในวันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมการให้ความรู้ทางด้านการเงินนะคะสำหรับเด็กนักเรียน ดังนั้นเนี่ยครอบครัวที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้สิ่งที่จะได้รับความรู้ไปนะคะ ภายใต้ สี่ คอนเซปต์สำคัญของหลักสูตร Cha-Ching นั่นก็คือ Earn Save Spend และ Donate ค่ะแล้วก็เด็กๆจะมีพื้นฐานความรู้ทางด้านการเงินเพื่อในอนาคตสามารถที่จะต่อยอดนะคะ การวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างชาญฉลาดนั่นเองค่ะ
วันนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ซึ่งก็เด็กๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สนุกมากเลย แล้วก็สำหรับโปรแกรมนะคะที่มีเกี่ยวกับการออมเงินที่มีทั้ง Earn Save Spend Donate ก็วันนี้คุณแม่ก็ชอบเรื่อง Save มากๆเลย แล้วเด็กๆก็ชื่นชอบมากๆเลย เด็กๆก็คือแบบได้เรียนรู้การเก็บออม ปกติเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็จะสอนเรื่องการใช้จ่ายการเก็บออมอยู่แล้ว แต่ว่าเด็กๆก็จะไม่ค่อยเห็นภาพ แต่พอมาวันนี้พอมีกิจกรรมเด็กๆได้ทำจริง ได้เห็นจริง เขาก็จะได้ซึมซับแล้วก็กระตุ้นให้เขาเกิดการกระทำจริงๆด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับบ้านไหนนะคะที่อยากจะสอนลูกเรื่องการใช้จ่ายการใช้เงินการออมเงินนะคะ แนะนำเลยเพราะว่ารู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะ
กิจกรรมวันนี้ก็สนุกมากค่ะ แล้วก็ ที่ชอบที่สุดจะเป็น donate ค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เด็กๆเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็ได้แชร์ไอเดียก็สนุกมากค่ะ ก็ถ้าถ้าเกิดว่ามีจัดกิจกรรมอีกก็อยากจะชวนผู้ปกครองท่านอื่นๆ หรือว่าเพื่อนๆนะคะมามาร่วมกิจกรรม ที่มีลูกในวัยเจ็ด เจ็ดถึงสิบสองขวบค่ะ เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากค่ะ
จริงอยากจะแนะนำผู้ปกครองทุกคนเลย เพราะว่าเป็นโครงการที่ปลูกฝังเด็กๆ เรื่องการเงินตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ เลยนะครับเอ่อจะทำให้เขารู้จักเรื่องเกี่ยวกับการ earn การ save แล้วก็การ spend แล้วก็ donation นะครับเอ่อ คือโครงการเนี้ยมันทำให้อนาคตของเด็กๆอะครับเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรเออใช้ชีวิตในเรื่องการเงินได้อย่างปลอดภัย แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือทำให้เอ่อโลกของเราครับมันน่าอยู่ขึ้นจากการ donate ด้วยนะครับ ก็ครับยังไงก็ยินดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็
มาร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะ
จะร่วม
<chuckles>
สองสามไป อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามไป